ครับสวัสดีครับ วันนี้ เรามาอยู่กับช่อง ตุ๊กติ๊ก Channel อันนี้สาวตุ๊กติ๊กครับ วันนี้มันอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดศรีสะเกษ รีวิวอาหารเช้าครับ เป็นขนมปัง แล้วก็ โจ๊กครับ บรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับชื่อโรงแรมครับ ศีริวิลล์ เบอร์ติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเพจ ศีริวิลล์ได้นะครับ เป็นบรรยากาศอาหารเช้าครับ